มาจ้า ตะลอนทำวันนี้พามาดูไอเทมนี้ เครื่องบดเมล็ดกาแฟแบบแมนนวล แบบมือหมุน นี่ อันนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะ มันสามารถตั้ง ความละเอียดในการบดได้ นี่เราใส่เมล็ดกาแฟลงไปตรงนี้ เราก็จะมีที่ปิด เราก็จะทำการบดกาแฟ ข้างล่างก็จะเป็นโหลแก้ว ไว้ใส่ที่บดแล้ว มา แมนนวลกันเลย ฝึกกล้ามเนื้อแขน บดไปจ้ะ บดไปจนกว่าจะได้ แล้วนี่เราก็จะถอดเพื่อเอาเมล็ดกาแฟที่บดแล้วข้างล่างไปชงกาแฟตามปกตินะ ก็ใครสนใจเครื่องบดกาแฟที่ไม่ใช้ไฟฟ้าเป็นแบบบดมือแบบนี้ ราคาประหยัดแล้วก็ได้ออกกำลังกายแขนแบบนี้ก็กดในตะกร้าได้เลย เราสามารถปรับเบอร์บดได้ ลองดูจ้ะ